โบใครทำคะ
หนูไม่ได้ทำนะมี่
อาใบซิว่าใครทำ
ตัวอักษรย่อจอจาน
ไม่ต้องไปย่อเลยไอ้โบเนี่ยเป็นคนทำนี่ไงมันกัดอยู่เนี่ย
หนูไม่ได้ทำหนูช่วยซ่อม
โบกัดอยู่เนี่ย
ตัวอักษรย่อจอจานไง
จอจานก็คือ กลับมาแล้วแม่ก็เห็นโบอย่างนี้เลย โบอย่างนี้เลยใครเป็นคนทำนะคะ น้องนุ่นบอกแม่ได้ไหม ไอ้เจนไปไหนเนี่ย แล้วแม่จะถามสามตัวเนี่ย ว่าใครเป็นคนทำพี่เพื่อนบ้านเขาบอกอยู่ มันดังโป๊ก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  แต่ยังหาตัวคนทำไม่ได้ว่ามันคือใคร <laughs> เตรียมกล้วยเตรียมอ้อยไว้แล้วเตรียมไปหาพสเลย
ภาษาคืออะไรเหรอมี่
พสก็พี่อะไรล่ะ
พี่สาวใช่ไหม
พี่สาว <laughs> พี่สาวที่อยู่ข้างวัดนะคะลูก
ใช่หรือมี่
ใช่ไอโบ ไอโบใครเป็นคนทำไง
ไม่ใช่หนูไม่ได้ทำ
รอยกัดรอยกัดอยู่นี่ไง
หนูแค่ช่วยแม่ซ่อม
ใช่หนูปะลูก โบฟันเล็กๆฟันหักอะมั้งเดี๋ยวแม่ดูฟันที่ ถ้าเป็นน้องโบฟันหักนะแม่ก็ว่าเป็นน้องโบเลย เอา
ฟันหนูยังครบนะมี่
<laughs> มันใครวะ
ไม่ใช่หนู
มันทำหนังนี้ใช่ไหมคะเนี่ยทำปะลูก
นุ่นนุ่นไม่ได้ทำนะมี่
ทำไหมเนี่ยอย่างนี้ได้ทำไหมเนี่ย
นุ่นนุ่นไม่ได้ทำนุ่นนุ่นเป็นเด็กเรียบร้อยของมี่
ทำไหมหนูได้ทำไหมคะลูก
นุ่นนุ่นทำอะไรไม่เป็นนะมี่
โอ้น้องนุ่นไม่ได้ทำเนาะน้องนุ่นลูกแม่
หนูเป็นเด็กเรียบร้อยของมี่
อืมน้องคนเก่งของแม่ไม่ทำหรอกเนาะแบบเนี้ย บอกให้ไม่ชื่นใจที่นี่นี่ใครทำใครทำเนี่ยเนี่ยใครทำ ใครทำ ไอโบอะ ไอโบอะมันกัดอยู่อะ แม่เห็นมันกัดอยู่อะอ่ะพี่เจนใช่ไหม ใช่พี่เจนไหมคะ พี่เจนป่ะ พี่เจนนั่งพักเฉยๆนะพี่เจนไม่ได้ทำหรอกแม่ว่า ใช่ไหมคะลูก พี่เจนไม่ได้ทำใช่ไหม ใช่ไหม เออพี่เจนไม่ได้ทำหรอกไอโบ
หนูไม่ได้ทำนะมี่
ถามเอฟ ซีเลยถามเอฟ ซี เลยว่าใครเป็นคนทำนี่
หนูไม่ได้ทำ
กล้วยอ้อยพร้อมแล้วเตรียมไปหาพอสอแกพอสอแครอทไง
พี่สาวเหรอ
พอสอแครอทไง
ภาษาแครอท
อืมเหลืองเหลืองอ่ะ
พี่สาวพี่สาวกินแครอท
พี่สาว อืม พี่สาวไปเถอะ ใครวะเนี่ย งงอยู่เนี่ย โอ้ใครทำคะ
หนูไม่ได้ทำนะมี่
อาใบซิว่าใครทำ
ตัวอักษรย่อจอจาน
ไม่ต้องไปย่อเลยไอ้โบเนี่ยเป็นคนทำนี่ไงมันกัดอยู่เนี่ย
หนูไม่ได้ทำหนูช่วยซ่อม
โบกัดอยู่เนี่ย
ตัวอักษรย่อจอจานไง
จอจานก็คือ ไอ้
ไม่เป็นนึกเอา
ไอ้โจ
แล้วแต่แม่จะคิด
ไอ้โจไอ้โบ
หนูบอกได้แค่นี้ว่าตัวอักษรย่อจอจาน
ไอ้โจ น้องโบคือหนูเหรอลูก
แต่ไม่ใช่หนู
เฮ้ยหนูเก่งกัดได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะลูก
หนูไม่ได้ทำหนูเป็นแมวเด็กหนูไม่โกหก
หนูโกหกแม่เปล่าคะ
หนูไม่ได้โกหกหนูเป็นแมวเด็ก
แต่ฟันหนูก็อยู่ครบเนาะ
เพราะหนูอยู่ครบ
เอ้าแล้วใครทำวะ
หนูหนูไปให้ว่าตัวอักษรย่อจอจาน
สงสัยแม่วะ จอจานเหรอ
จอจาน
เนี่ยใครทำเนี่ย
แม่พาพี่จอจานไปอยู่กับพสได้เลย
ไปมึงไปกันสองคนแล้วกูรู้แล้วเนี่ย
หนูไม่อยากไปหนูอยากอยู่กับมี่
มันต้องช่วยกันเนี่ยคนเดียวมันเอาไม่อยู่หรอกแบบเนี้ย
หนูเปล่า
คนเดียวมันทำไม่ได้แบบเนี้ย
หนูไม่ได้ทำ
ต้อง มันต้องสองคนสองตัว เฮ้ย
ปวดตับ
ปวดไตไง ปวดไตแต่แม่เข้าบ้านมาคนแรกนะ แม่เห็นอยู่ตัวนึงไอ้จอจานเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงนี้ แต่แม่ก็ไม่รู้ว่ามันใช่มันหรือเปล่า
ใช่เลยมี่จอจานนั่นแหละ
ไอ้โบแม่ว่าไอ้โบไอ้โบมันกัดแต่เมื่อกี้ไอ้จอจานมันยังไม่ทำอะไรเลยน่ะ ต่อหน้าแม่ไม่ทำแล้วน่ะไอ้นี่กัดเลย